จากคนในแวดวงการเพลงนะคะมาต่อกันที่คนในแวดวงกีฬากันบ้างค่ะโดยขวัญพิชิต สิบสาม เหรียญ เอ็กซ์เพรส ก็ตั้งความหวังนะคะว่าจะคว้าแชมป์โลกคู่ปรับเก่าอย่างซูชิหมิงในวันที่ หก พฤศจิกายนนี้เพื่อถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ขวัญพิชิต สิบสาม เหรียญ เอ็กซ์เพรส แชมป์ ดับเบิลยู บี โอ Oriental Degree รองแชมป์โลกอันดับที่ สาม ก็ได้ซ้อมวันสุดท้ายก่อนที่จะเดินทางไปชิงแชมป์โลกที่ว่างรุ่น ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ องค์กรมวยโลกหรือว่า ดับเบิลยู บี โอ กับคู่ปรับเก่าอย่างโจซื่อหมิงหรือว่าซูชิหมิงนักชกจากชาวจีนนะคะดีกรีเหรียญทองโอลิมปิก สอง สมัยค่ะ ซึ่งล่าสุดอำนาจรื่นเริงอดีตแชมป์โลกรุ่นนี้ของ ไอ บี เอฟ ที่เคยชนะซูชิหมิงมาแล้วก็ได้มาช่วยทวนเชิงรวมถึงปรับเทคนิคให้ตลอด สาม สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งอำนาจก็เชื่อว่าขวัญพิชิตมีความพร้อมและมีโอกาสคว้าเข็มขัดแชมป์โลกกลับมาเพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพื่อให้คนไทยได้ภาคภูมิใจแม้ว่าจะอยู่ในห้วงเวลาแห่งความโศกเศร้าก็ตามค่ะ ขณะที่ขวัญพิชิตเจ้าของฉายาปาเกียวเมืองไทยก็เปิดเผยนะคะว่าการเจอกับซูชิหมิงอีกครั้งต้องเตรียมบุกเหมือนเดิมและหวังที่จะล้างตาเอาชนะเพื่อที่จะคว้าแชมป์โลกครั้งแรกมาให้ได้ค่ะ